โยโยโย บ่ายโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งลาลิกาสเปนนัดแรกของฤดูกาลคู่ดึกนะครับเอสปันยอนจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดเอสปันยอนอุ่นเครื่องมา หก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง ครับเกมล่าสุดเสมอนิวคาสเซิลมา สองสอง มาโนโลกอนซาเลสกุนซือผู้เล่นส่วนใหญ่ยกมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับเกมรับมิเกลโรบิโอตรงกลางปอโลซาโนเอดูเอ็กโปซิโตนะครับแนวรุกก็คาบีเปาดูรูเบนซานเชสกิเกกาเซียกองหน้าก็เป็นชองเฟอร์นันเดสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับแอตมาดริดก็ไปลุยสโมสรโลกมาแล้วก็อุ่นเครื่องด้วยรวม ห้า นัดนี่ชนะ สาม แพ้ สอง เกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิลมา สองศูนย์ นะครับเดียโก้ซิเมเน่จริงๆก็มีเสริมทัพพอสมควรแต่ว่าแกนหลักก็ยังมาจากฤดูกาลที่แล้วนะครับประตูยานโอบลักเกมรับเลอนอกมองนะครับตรงกลางโกเก้คอนเนอร์กัลลาเกอร์นะครับแนวรุกก็ยังมีพวกองตวนกริสมันเอสอเล็กซ์บาเอน่าเป็นตัวเลือกข้างหน้าก็อเลสเซเดอร์โซลอตกับฮูเลียนอาวาเลสนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเสมอกันทั้งสองนัดกินกันไม่ลงนะครับบ้านแอตมาดริดจบ ศูนย์ศูนย์ บ้านเอสปันยอนจบ หนึ่งหนึ่ง ก่อนเกมเขามองแอตมาดริดบุกมาเป็นต่อราวๆหนึ่งช่วงตัวนะครับพี่เอกมองว่าจริงอยู่ว่าแอตมาดริดเหนือกว่าพอสมควรแต่ว่าแม่เกมนัดแรกแบบนี้การจะบุกมายิงขาดไม่ง่ายครับและเอสปันยอนทำให้เห็นฤดูกาลที่แล้วว่าบทจะดีก็ดีเหนียวแน่นใช้ได้นะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจนกเขา ทีมนกแก้วเอสปันยอนนะครับมองว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับให้เชียร์เอสปันยอนเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย